ตบครับตบดากซ้อมซ้อมตบดากครับ ตบดากช้างครับผมเอาเอาเอาแล้วเอาแล้วอุ้ยเอาแล้วอุ้ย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 โอ้เตะบเสียครับโอ้ลามลามมึงเอ้ยเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้เอ้ยเสกเสกดึงมาเสกดึงมา เกือบมึงเสกเกือบมึงเสกเรียบร้อยครับไปแล้วเฮ้ย โยนเป็นของเล่นเลยครับ เออมวนอ่ะคือสีมวนของเขาน่ะ ว่า เอาให้อิ่มนะครับ อิ่มแล้วค่อยไปเอาออกมา ให้เพลียไปเลย เออกินเลยมันใส่กินเลยครับ มันใส่หลายแทงมาได้กินเลยครับผมมือ หึ่งหึ่งหึ่ง เตะเตะ เตะเตะเลย ได้ละเตะเลยจับได้ เหยียบโอ้ยหอยแทงเลย ดึงฟาดดิ อะไรฟาดดิ ฟาดดิฟาดดิ เออไม่ยอมใช่ไหม ไม่ยอมใช่ไหมไม่ยอมอะไรตายแล้วนั่นนะ ผมตายแล้วไม่ใช่ไม่ยอม เหยียบเลยมานี้เออ เล่นรุนแรงมากเลยนะแรงช้างนะ เหมือนเราเล่นของเล่นเล่นรุ่นมองเล่นอะไรกันแหละ เหมือนหมากัดเออกระดูกอะไรเงี้ย นะครับเล่น แล้วบัวบานเป็นช้างเล่นแรงนะครับ เหยียบนะครับเตะ เหยียบเตะนะครับ เหยียบเตะนะครับเหยียบเตะ เตะ เหยียบนะครับ เฮ้ยแทง แทง แทงครับแทง ตบ ห่วยห่วยห่วย เฮ้ย เฮ้ย เริ่มเปิดแห้งแล้ว โอ้โหเหยียบอีก ตบ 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 เฮ้ย เฮ้ย ตบครับตบดากซ้อมซ้อมตบดากครับ ตบดากช้างครับผม ยอมไม่ง่ายนะยอมยอมเดี๋ยวเออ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 เฮ้ย โจโจบัวบานแลบโยเอ้าเอ้า เหยียบเข้าขาแล้ว เอ้ยว่าแล้วมันจะเข้าขาลูกเอ้ย อยากกูอีกหล่ะกูว่านี่ ค่อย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  เอาละเอาละอุ้ยเอาละอุ้ยอุ้ยอุ้ยออกเป็นยู ผมไม่ได้ ฉลาดน้อยนะครับ ผมเนี่ยเก่งนะ อือหืออือหือเนี่ยนะ นะนะ ระหว่างพ่อเบิร์ดกับ แม่ โอ้เตะบเสียงโอ้ลามลามมึงเอ้ยเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้เอ้ยเสกเสกดึงมาเสกดึงมา เกือบมึงเสกเกือบมึงเสกเรียบร้อยครับไปแล้วเฮ้ย เกือบไอ้เกือบไอ้เตะพร้อมซะเหรอ ดื้อขนาดไหน ลามจนเกือบบักเสกเลยอ่ะ อืมอืม อืม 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 พ่อ เล่นเสร็จก็ ปรับสภาพคืนให้ด้วยนะ ดูนะ โอ้โหโอ้ยขาหักเบิดเหรอ เล่นเล่นท่ายากอีกนะครับ อ่า โยใส่บักเสกกันหน้ามา เฮ้ยมันเป็นกระเป๋าดูแล้วครับเป็นกระเป๋า เป็นกระเป๋า อ๋อนั่นใครนะ เสรีมา ขโมยคลิปผมครับท่านผู้ชม อือ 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 คติ แทงครับแทง อือหืออือหืออือแผลอือหือตบดากอือหือ อะไร อะไร อะไรก็ตบดากไง นี่ชิวๆ อืม ห่วย ปากนี่มันหลบกล้องมุมกล้องดีเถอะวะ อือฮึ ดูครับชัดๆเล่น ไอ้ลูกเอาจะเหนื่อยลูกเอา อืมอืมอืม อืมอืมนี่นะ อืมอืม เริ่มเบื่อเริ่มเบื่อแล้ว โอ้ดูตูดที่เต็มเลยฮะ โอ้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  สงสัยอยากได้จนเบื่อ เบื่อแล้วพ่ออยากได้เป็นอย่างอื่น อยากได้อะไรลูกอยากได้เมียเอาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม อยากได้เมียอีกแล้วนะฮะ บัวบานเป็นอะไรกับเมียลูก ตอนนี้ผู้เล่นนะครับอีกประมาณสักสิบปีนี่คือ เมียทั่วประเทศแน่ครับผม บัวบานจะเป็นเมียทั่วประเทศครับเออ เหยียบไปแล้วครับเออ จับดึงจับดึงครับผม เหยียบเออ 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 ตบครับ ตบครับ เออ เหยียบครับเออ หืมเห็นแต่ดาก ดากเขานี่ใหญ่มากเลยนะ มันน่าตบจริงๆรู้สึกว่าจะเริ่มกลมแล้ว เอาไปเล่นมุมกล้องตรงนู้นอีก คนหนึ่งมาฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นเองนี่ฮะ หนีพ่อก่อน ดูดู พ่อจะเอาคืนหนีพ่อก่อนนะครับ เล่นไปเลยลูกพ่อว่าอะไรว่าเล่นไปเลย เออ แน่บักอันนี้ไหม มีพี่ใหญ่เสือแล้วพี่ใหญ่เสือจะเอาคืน ปล่อยก็ห้องหลาขึ้นหลาว่าให้ครับ หลาว่าให้ อือหือ โอ้ยดูเล่นอื้อหือ เอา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 พันแขนพันขาเอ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 า เอา ตีคนจะบากกันหน้านะเสือ โอ้ย ด่าคนเนี่ยสอนครับ ด่าช้างนี่ฮะ เลี้ยงยังไงให้ดากใหญ่อย่างนี้ เลี้ยงด้วยเมลอนครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาวะเอาวะเตะก่อนเนาะเอาวะ โอ้เอาวะ เอาวะเตะก่อนเนาะพ่อเปิดก่อนเนาะเอา เปิดก่อนได้เปรียบจะพ่อแม่นแล้วเปิดก่อนได้เปรียบครับ นักเลงครับนักเลงครับเอาเตะครับ เตะเลยครับผม แทงเขาบัวนะ แทงเขาเอาโอ้โหก็จะแทงเขาบัวซะหน่อย ให้เขาเล่นไปนะ อิ่มเมื่อไหร่เดี๋ยวจะไปเอาออก